เพราะเรามีความเชื่อครับว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ความมั่นคงที่แท้จริงของโลกธุรกิจคือการไม่หยุดพัฒนา และนี่คือเหตุผลที่สำคัญของการเริ่มต้นก่อตั้ง EBA Application ธุรกิจแพลตฟอร์มด้านสุขภาพของบริษัท Food Magic Plus ภายใต้vision การเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนทุกมิติด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีแห่งยุค โดยอยู่บนพื้นฐานความสุขของทุกคนในองค์กร FMP นะครับเริ่มก่อตั้งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกด้าน 100% ธุรกิจรูปแบบใหม่ยุคดิจิตอลซึ่งปีแรกอยู่ในรูปแบบเว็บไซต์แพลตฟอร์ม และปีนี้เรากำลังก้าวสู่แอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม ภายใต้ชื่อ EBA หรือว่า EBA มาจากคำว่า E-commerce Business Advance และทันทีที่เราเริ่มต้นขายไอเดียธุรกิจในรูปแบบใหม่ โมเดลใหม่ มีคนจำนวนมากครับที่สนใจและตัดสินใจเข้ามาร่วมโปรเจกต์กับเราอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน EBA Application นะครับคือเจ้าของธุรกิจแพลตฟอร์มสุขภาพ เราเชิญท่านมาดูแลสุขภาพและสร้างรายได้ภายในแอปเดียว สำหรับจุดขายหรือว่าจุดเด่นนะครับ EBA Application มี 2 จุดขายที่สำคัญ ซึ่งผมมองว่ามันคือความต่างที่เหนือกว่า และเป็นโอกาสสำหรับทุกๆคน 1. เราเน้นเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกชีวจิต โภชนาบำบัด ซึ่งเป็นเทรนด์ของอนาคตที่จะเกิดขึ้น ถ้าเรานึกถึงคำว่า EBA เราจะทำให้ทุกคนนึกถึงคำว่าสุขภาพทางเลือก 2 ครับ ทุกคนสามารถสร้างรายได้ 3 การตลาดภายในแอปพลิเคชันเดียว ทุกคนสามารถโหลด EBA Application ผ่านผู้แนะนำแบบฟรีๆ ด้วย Play Store หรือ App Store กรอก OTP ครับ หมายเลขโทรศัพท์ ชื่อสกุลเพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถใช้บริการภายใน EBA Application ของเราได้ทันที เรามาทำความรู้จักทั้ง 3 การตลาดภายใน EBA Application กันนะครับ ตลาดที่ 1 ใช้ชื่อว่า Marketplace มี 6 เมนูสำคัญครับ ที่พร้อมบริการทุกท่าน เมนูที่ 1 นะครับ ชื่อว่า EHC หรือว่า EBA Healthy Consult เราเตรียมทีมผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเป็นที่ปรึกษาปัญหาทางด้านสุขภาพให้กับทุกท่าน ที่เข้ามาภายในแอปพลิเคชันแบบฟรีๆ 24 ชั่วโมง เมนูที่ 2 ครับ ชื่อว่าเมนูสินค้า เราคัดสรรสินค้าคุณภาพทางด้านสุขภาพหลากหลายรายการครับสำหรับคนที่สนใจซื้อใช้เพื่อดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันสำหรับเมนูที่ 3 นะครับ ชื่อว่า Shop Service เป็นร้านค้าบริการภายใน EBA Application ไม่ว่าจะเป็นสปา ฟิตเนส ร้านอาหารหรือโรงแรม ซึ่งเข้ามาเป็น partner กับเรา พร้อมให้บริการในราคาพิเศษสำหรับทุกท่านที่ซื้อการบริการผ่าน EBA Application 4. เมนู EBA Channel ครับ เป็นช่องทางการเรียนรู้ผ่านทาง YouTube ด้วยระบบแอปพลิเคชัน เราได้เตรียมคลิปการเรียนรู้ไว้ในช่องทางนี้ เพื่อให้ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้การใช้งานทุกเมนูของ EBA Application และสอนเทคนิควิธีการและเคล็ดลับการสร้างความสำเร็จในการทำธุรกิจของเราด้วยครับ เมนูที่ 5 ครับ ชื่อว่าเมนู EBA Connect เป็นเมนูการเข้าถึง EBA ของเราทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ ติดตามข่าวสารต่างๆ การเข้า Line Open Chat การเข้า EBA Channel หรือติดต่อเราเพื่อสอบถามข้อมูล หรือช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณ และเมนูที่ 6 ครับ เมนูนี้สำคัญมากๆนะครับ ชื่อว่าเมนูนักธุรกิจ EBA ทันทีที่คุณสนใจจะเข้าร่วมธุรกิจกับเรา คุณสามารถกดปุ่มเมนูที่ชื่อว่านักธุรกิจ EBA จากนั้นระบบจะนำท่านเพื่อไปกรอกข้อมูลสำคัญการสมัคร และเลือกซื้อแพ็กเกจที่คุณต้องการด้วยเงินลงทุนเพียง 1,500 บาทเท่านั้น เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถเป็นนักธุรกิจ EBA ใน Market 2 หรือว่าตลาดที่ 2 ของเราได้ทันที แต่ถ้าคุณต้องการเป็นนักธุรกิจใน Market 3 หรือว่าตลาดที่ 3 คุณก็ใช้เมนูเดิมเนี่ยครับในการเลือกซื้อ Top Up Package ตามตำแหน่งที่คุณต้องการครับ ใน EBA Application ของเรานะครับจะมี 3 กลุ่มที่เข้ามาใช้บริการผ่านแพลตฟอร์มของเรา กลุ่มที่ 1 ครับ Customer หรือว่าลูกค้า คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแบบฟรีๆ ผ่านผู้แนะนำเข้ามาใช้บริการภายในแอปพลิเคชันของเราได้ทันทีครับสำหรับสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับคุณสามารถเข้ามาใช้บริการเมนู EHC ครับหรือว่า EBA Healthy Consult ในการปรึกษาเรื่องสุขภาพทุกด้านแบบฟรีๆนะครับซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญ 3 กลุ่มในการที่จะดูแลท่านนะครับ กลุ่มที่ 1 เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในด้านของวงการแพทย์ กลุ่มที่2นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโภชนาศาสตร์บำบัดนะครับ กลุ่มที่ 3 เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของแพทย์ทางเลือกครับ และทันทีที่คุณซื้อสินค้าหรือใช้บริการร้านค้า partner ของเราภายในแอปพลิเคชัน คุณจะได้รับเงินส่วนลดคืนกลับทันทีนะครับ เราเรียกว่า credit back ซึ่งสามารถนำเงินส่วนนี้มาซื้อของในระบบของเราได้อีกครั้งครับ กลุ่มที่2 partner หรือว่าผู้ประกอบการที่นำสินค้าหรือร้านค้ามาร่วมจำหน่ายภายในแอปของเรา โดยเราไม่มีการคิดค่าบริการการวางขายในแอปเพียงแค่ผ่านการคัดเลือกเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุดต่อผู้บริโภคของเรา ซึ่งเป็นโอกาสอีกหนึ่งช่องทางสำหรับผู้ประกอบการที่สามารถลดต้นทุนด้านการจำหน่าย อีกทั้งอนาคตนะครับอาจจะมีลูกค้าของเรามากกว่าแสนคนในแอปที่เห็นและต้องการสินค้าของคุณ และกลุ่มที่ 3 ซึ่งมีความสำคัญมากๆครับนั่นคือเข้ามาเป็นนักธุรกิจ EBA สร้างรายได้จากการใช้แอปพลิเคชันดูแลสุขภาพทำเงินได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว ซึ่งหลังจากคุณได้รับการแนะนำให้โหลดเข้ามาใน Market One ของ EBA Application และมีความต้องการครับที่จะเป็นนักธุรกิจ EBA ให้คุณเลือกกดปุ่มเมนูที่ชื่อว่านักธุรกิจ EBA ระบบจะนำท่านไปกรอกข้อมูลสำคัญการสมัครเพื่อรับรหัส password และเลือกซื้อสินค้า PR Package ด้วยเงินลงทุนเพียง 1,500 บาท คุณจะเป็นนักธุรกิจ EBA เจ้าของแพลตฟอร์มสุขภาพนี้ทันที พร้อมรับสิทธิตามระบบแผนรายได้ใน Market 2 หรือว่าตลาดที่ 2 ของเรา และรับ EBA Link ฮะเพื่อขยายหรือแนะนำลูกค้ามาใช้บริการใน EBA Application ของเราได้ครับ และถ้าท่านสนใจรับรายได้ทั้ง 3 การตลาด คุณก็แค่กดเข้าไปเมนูนักธุรกิจ EBA อีกครั้ง เพื่อเลือกซื้อ Top Up Package ตามคะแนนที่คุณต้องการมีตั้งแต่ 500 PV 1,000 PV และ 3,000 PV เพื่อรับสิทธิ์รายได้เพิ่มอีกมากกว่า 6 ช่องทางในรูปแบบ Personal Franchise หรือการขยายสาขาในรูปแบบบุคคลครับไปได้ทุกประเทศในอนาคตครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมครับ ด้วยระบบ A4 Magic System ของเรา ซึ่งมีทั้งภาคออนไลน์และภาคออฟไลน์ เพื่อเพิ่มโอกาสของการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ วันนี้ EBA Application ภายใต้บริษัท Food Magic Plus เราพร้อมแล้วครับ ที่จะเชิญทุกท่านมาเป็นเจ้าของธุรกิจแพลตฟอร์มสุขภาพ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการดูแลสุขภาพ และสร้างรายได้ให้กับคุณและคนที่คุณรัก อย่าลืมส่ง EBA Link ให้กับคนที่คุณรักนะครับ สวัสดีครับ